5 พฤติกรรมที่ต้องหยุดถ้าไม่อยากแก่เร็ว โดยเฉพาะข้อ 3 เป็นกันเยอะเลยค่ะ 1. ไม่ทาครีมกันแดดนะคะ ถ้าหากถามว่าถ้าไม่อยากแก่เร็วจะทำยังไงดี คำตอบแรกที่จะแนะนำก็คือห้ามละเลยการทาครีมกันแดดนะคะเพื่อนๆ เพราะการที่เราไม่ทาครีมกันแดดจะทำให้ผิวของเราถูกทำร้ายโดยความร้อนและรังสี UV โดยเฉพาะรังสี UVB ซึ่งจะทำให้ผิวหน้าของเราเหี่ยวย่นและดูแก่ก่อนวัยนะคะเพื่อนๆ 2. สูบบุหรี่และดื่มสุรา การสูบบุหรี่และการดื่มสุราจะทำร้ายร่างกายของเราจากภายใน เพราะเมื่อเราสูบบุหรี่หรือดื่มสุราเข้าไปมากๆนะคะ จะมีสารที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายสะสมกันเป็นจำนวนมาก จนทำลายสุขภาพของเราและแสดงออกมาทางผิวหนังที่ขาดความชุ่มชื้น ความสดใส ขาดการบำรุง ขาดความเต่งตึง และจะทำให้แก่เร็วนั่นเองนะคะ 3. นอนดึกเป็นประจำ การนอนดึกเป็นประจำก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผิวหน้าและผิวกายของเราดูแก่กว่าวัยได้นะคะ เพราะเมื่อเราพักผ่อนไม่เพียงพอ ร่างกายก็จะขาดความสมดุล อีกทั้งยังทำให้เราเหนื่อยล้าและอ่อนเพลีย ซึ่งทำให้ผิวพรรณเราไม่เปล่งปลั่งสวยงามนั่นเองค่ะ 4. ไม่บำรุงผิวหน้าและรักษาความสะอาด แม้ว่าเราจะปกป้องผิวจากแสงแดด ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุรา นอนพักผ่อนเพียงพอ แต่หากผิวของเราขาดการบำรุงและการรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาผิวตามมาได้นะคะ และหนึ่งในนั้นก็คือความแห้งและเหี่ยวของผิวที่ทำให้ดูแก่นั่นเองค่ะ 5. ติดนิสัยขมวดคิ้วหรือเลิกคิ้ว และแสดงออกทางสีหน้ามากเกินไป อีกหนึ่งพฤติกรรมที่ทำให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้าจนทำให้เราดูแก่ก่อนวัยโดยไม่รู้ตัวนะคะ การเลิกคิ้วหรือการขมวดคิ้ว แม้แต่การยิ้มหรือการทำหน้าบึ้งบ่อยๆ และการแสดงออกทางสีหน้าที่ใช้กล้ามเนื้อบนใบหน้าบ่อยๆ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้อาจเป็นสิ่งที่หลายคนเผลอทำบ่อยโดยไม่รู้ตัว เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับ 5 พฤติกรรมที่ต้องหยุดถ้าไม่อยากแก่ก่อนวัย ใครเผลอทำข้อไหนบ้าง เม้นมาบอกกันสักดีๆ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆนะคะ เรามีตัวช่วยอยู่ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือจิ้มได้เลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะย้ำเสมอนะคะว่าผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรค อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ลองเอง วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย